สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะฮะ ผมเชื่อเหลือเกินว่าของขวัญที่มินอ่องหล่ายอยากได้มากที่สุดสำหรับวันคริสต์มาสในปีนี้ คงหนีไม่พ้นการหยุดยิงจากกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ เพราะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ มินอ่องหล่ายได้เข้าร่วมทำกิจกรรมที่โบสถ์นะฮะ และเขาได้กล่าวว่าเขาพร้อมที่จะเจรจาสันติภาพกับกลุ่มชาติพันธุ์ โดยเขาเปิดประตูสู่สันติภาพ จากภาพนี้นะฮะ เราจะเห็นได้เลยว่า หน้าตาของมินอ่องหล่ายก็ยังดู ยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใส ดูมีความสุข ดูดูดีกว่าที่ ผมคิดไว้นะ แต่ก็นั่นแหละฮะ หลังจากที่รัฐบาลทหารของมินอ่องหล่ายเนี่ย สูญเสียการปกครองไปในหลายเมือง ของหลายรัฐ จากการโจมตีและก็แรงต่อต้านจากกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะ รวมถึงพี่น้องประชาชน ทั้งในเมืองหลวงและก็ตามรัฐต่างๆ ล่าสุดนะครับ ข่าวจากสำนักข่าวอิราวดีนะฮะ เวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ย เขาได้บอกว่า กลุ่มตะอางเนี่ยนะครับ ได้ทำการยึดเมืองมันทอง ซึ่งเมืองมันทองเนี่ยนะฮะ เป็นเมืองเล็กๆทางตอนเหนือของรัฐฉาน ซึ่งในการยึดเมืองครั้งนี้เนี่ย กองทัพของตะอางเนี่ย ทำการยึด อาวุธรวมถึงปืนใหญ่ ของทางรัฐบาลทหารพม่าได้ คือตะอางได้อ้างว่าเขาสามารถยึดเมืองนี้ได้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา หลังจาก สี่ วันของการโจมตีฐาน ที่มั่นของทหาร และก็สถานีตำรวจในเมือง แต่ก็ตลอดระยะเวลาการโจมตีนะครับ รัฐบาลทหารพม่าเนี่ย ก็ได้ใช้ความได้เปรียบทางอาวุธยุทโธปกรณ์ในการพยายามป้องกันเมืองมันทองเนี่ยนะฮะ โดยการโจมตีทางอากาศ มากถึง สองร้อยหกสิบห้า ครั้ง และมีการทิ้งระเบิดอีก หนึ่งพันสามสิบแปด ครั้ง รวมถึงมีการยิงปืนใหญ่อีก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ครั้งนะครับ ทำให้ทหารของฝั่งรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยมีการ ตอบโต้โดยการทิ้งระเบิด และก็ยิงปืนครกเข้ามาในพื้นที่เนี่ย ทำให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์ถูกลูกหลง บาดเจ็บและเสียชีวิตรวมกัน ถึง ห้า รายด้วยกันนะครับ รัฐบาลทหารพม่าเนี่ยสูญเสีย กองกำลังและก็ฐานทัพ โดยที่รัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยสูญเสียเมืองและฐานทัพอื่นๆ รวมถึงยังมีการรายงานเหตุการณ์โจมตีในรัฐฉาน รัฐยะไข่ และมันทะเลอีกนะครับ หลังจากที่มีการร่วมมือกันของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่เปิดปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ที่เริ่มจาก รัฐฉานทางภาคเหนือเนี่ย เราก็จะเห็นเลยนะครับว่า นับตั้งแต่เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ย ฐานทัพและก็ฐานที่มั่นรวมถึงเมืองต่างๆในเขตอิทธิพลของทหารพม่าเดิมเนี่ย ถูกกลุ่มชาติพันธุ์ ทยอยยึดมาเรื่อยๆมันจึงเป็นภาพที่เราเริ่มเห็นแล้วนะครับว่า เสียเมืองขนาดนี้ไม่ยอมเจรจาสันติภาพก็แปลกแล้วเขาได้สูญเสียเมือง รวมถึงกองกำลังกองทัพอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ย ที่ทหารเมียนมาเนี่ย สูญเสียไปอ่ะเป็นจำนวนไม่น้อย เขาไม่มีความได้เปรียบในการ รบกับกลุ่มชาติพันธุ์แล้ว ถ้าตัด ความสามารถทางอากาศไปเนี่ย ผมว่า กองกำลังของทหารเมียนมาเนี่ยไม่น่ากลัวอย่างที่ เราคิดไม่น่ากลัวอย่างที่กลุ่มชาติพันธุ์คิดเนาะ นี่แหละครับเป็นอัปเดตเล็กๆน้อยๆสั้นๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ